สัญญาณบ่งบอกเสี่ยงโรคสมองเสื่อม โรคสมองเสื่อมเป็นอาการเสื่อมถอยไปตามวัย พบในกลุ่มผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ สาเหตุเกิดจากความผิดปกติในการทำงานของสมอง มีการสูญเสียหน้าที่ของสมองหลายด้านพร้อมๆกัน แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เกิดขึ้นอย่างถาวร ส่งผลให้มีการเสื่อมของระบบความจำ การใช้ความคิดด้านต่างๆ ผู้ป่วยจะสูญเสียความสามารถในการแก้ปัญหาหรือควบคุมตัวเอง สัญญาณบอกอาการ ความจำระยะสั้นไม่ดี เช่น ลืมวันนัด ลืมสิ่งของบ่อยๆ พูดซ้ำถามซ้ำ มีปัญหาด้านภาษา เช่น เรียกชื่อคนที่คุ้นเคยไม่ถูก มีปัญหาด้านทิศทางและสิ่งแวดล้อม เช่น ขับรถหลงทางไปในที่ที่เคยขับ มีความผิดปกติในการทำงานที่ซับซ้อน เช่น วางแผนการทำงาน การเดินทาง การใช้อุปกรณ์ต่างๆ มีความผิดปกติของอารมณ์และบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ซึมเศร้า หงุดหงิด ก้าวร้าว การป้องกันครับ รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว และคอเลสเตอรอลสูง รักษาน้ำหนักไม่ให้ดัชนีมวลกายเกิน 25 ควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง พูดคุยพบปะผู้อื่นบ่อยๆ ตรวจสุขภาพประจำปี หากมีโรคประจำตัว พยายามไม่เครียด และควรหากิจกรรมต่างๆทำเพื่อคลายเครียด